จ้า
ครับ สวัสดีครับ เข้ามาแล้ว1 ล้านดวงตา ล้านเจ้าของ <laughs> ล้านบักไง ครับ
สวัสดีจ้า กินข้าวก็อิ่มเด้อค่ะเด้อ
กินข้าวอีฝนบ่ตกจบเจียเดียวนี่หัวกระเซ้า
ฟ้าฮ้องอยู่หั่น
มึงจะเอาอยู่กับพระจัก
เชิญเข้ามาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ตบยุงกัน
ขามันเลย ป้าโท สร้างมาลอยกัดแก้มคนแต่
โอ้ย
จูดเลยนี่ยา มากคือเขา หลายฝนตก
สวัสดีจ้า
สวัสดีครับเชิญครับเชิญเข้ามาครับ
มื้อนี้กินข้าวกับ ตำส้มตำ หมกปลาซิว
ปิ้งปลาทู
ปิ้งปลาทู
<laughs>
แซ่บแซ่บ
ผู้นี้แขวเป็นลูกยำบ่ได้เลยกินข้าวหุง
ส้มตำ
กับส้มตำ ตักส้มตำใส่ตักส้มตำใส่
ขอบคุณนะคะขอบคุณเด้อค่ะเด้อ
ส่วนใส่ส่วนใส่
กดไลค์บ่ได้เข้ามาแต่ว่ากดไลค์
เป็นหู
กดอันติดตามให้
จุลืออยู่ คันกินติดนี่สิตั้งใจกินมันอยู่
ขอบคุณนะคะ
กินข้าวหุง จังได้กินหลาย หมอว่ากิน
เอาไปกินหล่นก็น่าจะไปตั้งใจเฮ็ดอิหยังยาก
เอ้ามันได้ตั้งใจอยู่เด้มันนอนบ่หลับ
ว้ายเห็นบ่ได้ตั้งใจยากก็กินข้าวหุงซื่อๆ
ครับ ทรพีหนึ่งหนึ่งครับ แต่ว่าทรพีตายแดนนี่
เอามันเป็นหยังมันคือเป็น
ประมาณ2ครับเด้อ
มืดๆเป็นแจ้งๆอันนี้
2ครับ3ครับไปพุ่นแล้ว
มันคือถืออันอยู่ ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ก็แจ้งแจ้งยุบยุบไฟ บ่แน่เด้อันฟ้าห้อง
ไฟ ก็ห้องไฟสิปิดติ
ดับเด้ <laughs>
โอ้อย่าปิดเขาบ่เห็นหุง
เหลือก็สิเหลือแต่ดอกนั่นก็
คันบ่เห็นหุงมัน
ไฟบ่ได้ใช้ไฟฟ้า มันเล่นบ่ได้ที่ซ้ำน่ะ
โอ้ยคันไฟดับมันก็เน็ตประมาณตัวเนาะ
บ่เห็นหัวล้านคนแล้ว
เน็ตประมาณก็เล่นบ่ได้
คันคิดฮอดเข้ามาทักทายเลยครับเด้อ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ 2 ล้านดวงตาแล้วครับ ขอบคุณมากครับ นี่เข้ามาแล้วครับมาแล้วคร
สัวัสดีจ้า
บว่าท่าน คุณภาษาอังกฤษ <laughs> ทั้งสอง
<laughs>
ครับ
มาแล้ว
ทักทายครับ
สวัสดีจ้า
ขอบคุณมากครับ โปรไฟล์ภูเขา
นี่ตัวคนจอบ
เคยเข้ามา ได้อันดับหนึ่งแล้วเจ้า โชคดีเด้อถือ
<laughs> กินข้าวหัวก็อิ่ม
หวยรางวัลที่หนึ่งเด้อ เข้ามาเป็นคนแรก
ยายกินข้าวอยู่บางหัน
ครับ ถ้ากินเขาอยู่ อันบ่ทันไล่โดนแล้ว
ผมคนเดียว
ผมคนเดียวเด้
<laughs> เอ้ครับ
ครับ ขอบคุณมากครับคนเดียวก็บ่เป็นหยังใจกว้างอยู่บ่อึดหมู่ดอกครับ
เป็นหยัง
ตาฉลาดเป็นหมู่ก็ได้นี่
<laughs>
ยาไพจิตรหมู่นี่เป็นหมู่ก็ได้
บ่เป็นหยังผู้เดียวก็ได้ เดี๋ยวเพิ่นก็เข้ามา
ผู้เดียวก็มีผีหลอกดอก
<laughs>
ต่างอยู่ยันแต่ผีหลอก แต่เมื่อบุญเขาประดับดินยังบ่เห็นจักโตอยู่ แต่ว่าเสียงเว้ายาวๆ ได้พากันมา ได้ของแล้วถามกัน ได้บ่ เจ้าได้บ่ เจ้าได้บ่ เสียงถามห้วย คนจังได๋สิมาถามกันแต่เช้าแท้ซั่น เอาหญ้าไปงัว แต่บ่ทันแจ้งอยู่นะ ลืม
คือว่าไปตั้งแต่ข่อยไปวัด
ลืมคิดพ้อมื้อ อันว่า
เขาเจ้ามาพอดี ตัวข่อยไปวัด คือว่าไปโลด ไปลัดทางอยู่หั่น ให้เพิ่นว่า เอ้า คือมาแต่เช้าเด้ เพิ่นถาม
จ๊ะเอ๋ สิว่านี่ติ ครับ มีแต่ภาษาอังกฤษ อ่านบ่ได้ดอก โปรไฟล์ผู้เก่า ครับ บ่มีคนครับ ว่าซั่น ห่วย
ขอบคุณ
ต่างสิบ่มีคนแท้
<laughs> มีอยู่ห้า ล้านดวงตานี่ห้าคนนี่ เพิ่นยังบ่คอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
เพิ่นบ่ลงมาคอมเมนต์ทางใต้ ครับ
ให้พ่อใหญ่ลำให้ฟัง
มาคอมเมนต์แหน่ สิลำให้ฟัง สวัสดีพี่น้อง ท้องถิ่นดินอีสาน คันมีการมีงาน อย่าสู่มาหาจ้าง บ่มีคณะเดียว จ้างก็บ่ได้ไป ดนตรีก็ยกท่านหมดแล้ว เหลือของลูกของหลานกับบ่าวของเขาดอก ปิดประตูนะครับ
ปิดประตูจักบาทกัน
หมอลำดังแฮงโพด ในเฮือนเขาก็เฮ็ดงานอยู่นะครับ ซุมลูกซุมหลาน มาแล้วครับ ทักทายครับ ผมคนเดียวครับ บ่มีคนครับ ว่าซั่น อยู่ผู้เดียวแก่นๆ โลด ยังถนัดว่า สิว่าหยังก็ได้เนาะ
ขอบคุณนะคะ สวัสดีจ้า เข้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้อง มาเก็ตร้านดวงตาพุ่นดิ มันก็มา
แต่กับร้านบ่แม่น
หนีหลอด
ไป อย่ามาไป หลอด มึงอย่ามาดมเมียกูหลาย สูดๆ หลาย ไป อิน
ว่าสิอาบน้ำให้ก็ฝนตก
ดมเมิด
มันไปอัน
เกียกป่าเกียกดงติ
เกียกอันน้ำมันเคียงมาแต่ไสบุ
น้ำคู่แม่มพุ่นแล้ว
ย่านแม่นอยู่
ย่านพุ่น เขาเมียนของมันขวมหมดเลย มันก็อยากทำความสะอาด มันก็ไปเกียกตัว
เชิญคอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะเด้อพี่น้องสู่ผู้สู่คน
ครับ มาคุยกันครับ
มาคุยกัน
แลกเปลี่ยนความคิดเห็นซึ่งกันและกัน ผู้เฒ่าเฮ็ดมันเป็นจั่งใด คนหนุ่มเฮ็ดมันเป็นจั่งใด
อันไผสิฟ้อนให้เบิ่งนี่
ไผสิเฮ็ดดีกว่ากัน หรือสิเบิ่งฟ้อนบ่
ฟ้อนในดอกให้เบิ่ง
โอ้ ฟ้อนในดอกบ่ได้ มันเป็นพยาธิตัวตืด
<laughs> ให้ผู้หนึ่งรำผู้หนึ่งฟ้อนติฮะ
สั่นตัวจังสิได้
ไม่เป็นซั่น
ยามนั้นยามนั้น
เอาฟ้อนดูอันรำสิฟ้อน
ยามนั้น ยามนั้นดึกขอนคอนผู้ขาพะวันนกเขามันอันตนใจลำนี่กระจิตสตันกระดิ่งโอเอานำงามคำสวยดีพี่จวบ พี่บวบในดวงกระมล
อันเปิดดนตรีใส่ก็มันก็ผิดลิขสิทธิ์
เมียใครหาหัวใจฉันสน เมียใครทางหัวใจฉันสนจะคอยน้ำมนต์ไปจนผัวเธอตายใจแล้วหวังเอาเป็นคู่พิรักจอดตู้ใจสะท้อนไฟอ่อนทางสวง
ผู้ไกลมาเห็นก็สิว่าเอ้าเฒ่าสองเฒ่ามันเป็นบ้าบ่ว่าซั่น
ใจไปควงมองแต่ต้นหัว แต่ว่าขันแม่นผัวเธอตาย
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะ
คิดว่า ชายพี่เด้อสู่เฮอเออ จบครับ <laughs> บ่มีดนตรีแกนหล่อนหมอลำแกนหล่อน บ่มีแค้น
เดี๋ยวข้อยเอาไปเอาเคียงนั้นมาเปิดก็ได้
เออ
เปิดดนตรี
เปิดดนตรีใส่เนาะ ลองดู
ลองเพลงเลย
ได้บ่ ที่ไหน ชายเที่ยวไปทั่วลา สาวสวนอ้อยกุมปวา ที่โสภางามจริง ดูเอวองค์สวดทรงสุดนิ่งไม่แพ้สาวเวียงพิงอยากแอบพิงการดา สาวเหนือว่าผิวสวยดังพม่า สาวสวนอ้อยกุมปวา ก็พม่าเหมือนกัน พอเห็นเธอแล้วพี่เก็บมาฝันอยากเดินคู่เคียงกันพร้อมจำนันต่อเธอ ชายหลงเพอละเมอนำเลยเราอยากไปเฮียงนางเบา น้ำเจ้าสู่ยาม ลงอาบน้ำตั้งตาครอบเป่าสาวเอ้ยสาวดงเมืองพี่อยากเฮียงนางสอน อาวรณ์ถึงตอนเธอเว้า
นี่สิตบมือใส่
ตัวความหวานของเจ้า ยามเมื่อเราจากจร
ว้าว อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อ
ลงโลก จะทำสุดทอน แล้วเธออย่างว่านอนเที่ยวลอกหล่อนลมลอย ลิงพังอ้อยกุมภาวะเขาซาสาวโสดาอยู่หันที่ใจนั้นซ้ำได้ คิดอยากได้เป็นคู่ กันดากุมภาวะคนงามพี่อยากตามไปเว้า พี่ง้อยเหงาเห็นเจ้าสดชื่น สาวอื่นพี่เห็นเป็นเรือนแสน ไม่เคยคิดอยากได้ไกลมาเป็นแฟน พอเข้าแดนกุมภาวะอยากพาที สาวโรงงานสิปะโตก็สวยสุด
งานที่ประตู
ถ้าจะพูดเดินคุยกลัวตุยนี้ แถวยังคำยิ่งโอป้อมอาลี ส่งไมตรีเป็นมิตร
เสียงแคนหมอลำขอนแก่น
ใกล้ชิดกัน บ่มีดนตรีมันเขิน มันบ่มีแนวกล่อม
เสียงแคนหมอลำขอนแก่น
ครับ
เสียงแคนหมอลำขอนแก่น
ครับ เอาแต่เสียงแคนก็ได้ สิลำบ่ดอก
นั่นล่ะ นั่น
นั่น
<laughs>
Enter to Bluetooth.
ก่อนลำซุ่มนี้เรื่อง ปฐมสมโพธิ สิทธัตถะ สิลักหนีจากเมียไปบวช
<laughs> ฟังลำเด้อพี่น้องเด
ก็เลยก้ล่าวขึ้นว่า
อ
ภาคพร้อม
มาฟังลำเด้อจ้าเด้
พระองค์ลิงและเยี่ยม
อ <laughs>
สาวสนมก้มซอง มองเมืองเดียละดาดล้วน ลับทวนคู่สุคน
ฟ้อนนำแม่แม่น่ะ
ปองป่าล้มป่ากล กระป๋องล้นหลุดเอว พองนอนกลนอนค้าง
สวัสดีจ้า
มันต่างหลายกันเอาหาย อันนี้ คุณยังนี่ วิซาน
เออวิซ่า
ครับ ทักทายครับ
สวัสดีค่ะจ้าเอาก็ยังว่าสวัสดีจ้า
พองน้ำลายไหลย้อย กัดฟันดังสนั่นพองสันขาตากห่าง ทางไตบ่ห่วงเอา เห็นแล้วว่าอยากเว้า มันเปิดนายสงสาร วัดตะวันคนเอ้ย
<laughs> ฟ้อนให้เพิ่น
กระตุกมีดีหาย
แม่พญาสิฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อ
พองเมียนมีอ่อน หวานเข้มก็เป็นครู มืดยังเป็นครูแจ้ง มืดยังเป็นครูแจ้ง ฤดูแล้งเป็นครูฝน
ขอบคุณนะคะ
ทึ่งขึ้น อยากปลุกลูกขึ้นมาสั่งพันยานเมียตื่น
ฮ่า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 
<laughs>
คุณวิสานว่าฮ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 ่า
ฮ่าฮ่าฮ่า คิดคิดมาพ่ออยากปลุก เท้าขึ้นแต่กลัวเก่งแม่สิตื่น กันพิมพ์ผ้าหูเมียขึ้น สิควงกันบ่ให้ไป ทั้งสงสารลูกน้อย พร้อมกับปองเมียเอ้ย โอ้ยไปยังไงนอเขาจังสิบ่ตื่นนอ สิทธัตถาลำพัน ตัดสินใจเอิ้นใส่ในสัน ให้เอามา หนีมันมุม เพราะเมื่อว่าซ้ำนั้น ก็จึงเอิ้นใส่เจ้าผู้น้ำว่านายสัน ให้ท่านเตรียมคันตะกาด่วนมาจะรอสา ส่วนนายสันกลับมา ก็เดินมาลิวลีปีสวรรค์ขึ้นเข้าละงมเจ้าแห่แหน อินพรมทุกแควน แน่นอัง โมทนา สัตว์อยู่ในหินผาสนั่นเนียงเสียงกอง นายสันปังประเจนมาคันตะกาคาดเครื่อง เพียงอารมณ์ใส่แล้ว ก็เชิญท่าน ให้เต้า ลง นอง คันที่ว่าขอเชิญท่าน ให้ขึ้นขี่ฝนยันบ่คอง
<laughs> มีสองคน
เตย ร้องเพลงเพราะมากเลยค่ะว่าซั่นลำลำ
<laughs> ลำนี่
ลำ บ่แม่นร้องเพลง
ลำ
ลำขอนแก่น ครับขอบคุณมากครับ แม่นะครับว่าซั่นแม่นะครับว่าซั่น อยากให้แม่ลำบ่
แม่นแล้วครับ
แม่นล่ะครับ ดาวานว่าแม่ล่ะครับ ข้าตะเว้าหลงเลยที่บัด หลงก่อนลำ
ลงก่อนลำเด้อบัดนี้เด้
ครับ
อ
มันเป็นตอนเด้
<laughs>
ลำเรื่อง ปฐมสมโพธิ ลำเป็นเรื่องลำ ตอนนี้สิออกจากวังล่านายสันเชิญนายสันเอามา บ่คิดพอมองขึ้นนี่มันบ่ได้นี่เนาะ
<laughs> ใหญ่แล้วถ้าเกินมาให้ขึ้นเด้อลำเรือ
เชิญใส่เจ้า
ไปแล้ว
ผู้น้ำว่านายสันให้ท่านเตรียม
เด้อครับ
คันตะกาด่วนมาจะลอสา
สวัสดีครับ สวัสดีจ้า
ส่วนนายสันกลับมาก็เดินมาลิวลีปีสวรรค์ขึ้นเก่าละงมเจ้าแห่แหน อินพรมทุกแควน แน่นอังโมทนาสัตว์อยู่ในหินผา สนั่นเนืองเสียงกอง นายสันปองไปเก้นมาคันตะกาคาดเครื่อง เปียงอาลงใส่แล้ว ก็เสินท่านในตาวลง บาดสิไปซะแต่น้ำตาออกนิบาด รู้ตนเมียกับลูก จนน้ำตา ที่แตกฟง ยามลงนั่งขั้นตะกา เดินกลับไปกลับมาเกือบว่าบาสิเป็นบา กลับมามองดูหน้าพิมพาและลูกก่อน จนว่าหลงกุกห้อง จนมาหลงกุกห้องให้ดังก้องตัวปัง ไม้คิดเบิ่งข้างหน้า อนาคตสิมาถึง หวังเอาดวงโพธิญาณ ส่วนไก่ไปมัง ตกลงใจสิไปสร้าง
ขอบคุณนะคะ
ตัดสินใจ
ขอบคุณเด้อค่ะเด้
อายลาก่อนอายลาก่อน
อ ที่กดติดตามให้เนาะค่ะเนาะ กดติดตามยายกับตา ขอบคุณนะคะ
เข็มพ รเจ้าจงเลี้ยง บุตรตาน้อย อย่าปล่อยวาง นี่น้อย
เนาะ เข้ามาใหม่สวัสดีจ้า
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้
อาจ
อขอบคุณหลายๆค่ะ
หาดหาด
ฮาดฮาด
ครับ เข้ามาติดตามครับขอบคุณมากครับ
นะคะ
เพิ่นฟังล่ำรู้เรื่องบ่บุญ
<laughs>
ไปเลยนะครับที่ผู้นี้ ครับ แม่นละครับว่าท่าน <laughs> สันเลยเจ้าจงล่อเอามา อาสนัยตัวก้อยขี้ สั่งในสันนิบาต คันก้อยตัดเกษา บรรพชาเรียบร้อย สันเจ้าให้ตาวคืน นี่น้อง บ่ได้ตัดยากกันไปหอดบวชเลย
<laughs> หล่นอยู่แล้ว
รุ่นนี้แล้ว ผมบ่มีเนาะ
ผมบ่มี
ย่างไปเครื่องทางกับผ้าเหลืองห่มไปหาบิณฑบาตเลิศก็ได้รุ่นนี้
ไปเลยบัดนี้
ตัดแล้วมันก็ป้องยากผม ตัดก็นี่แม่สร้างมันตั้งข้างอยู่ ให้เมียตัดให้เนาะ
โอ้ยช่างโศกสันลำพันเด้
ว่าตอนนั้นผู้หลิงลำไม่ต้นตำลำสูงกุ้งแกงจีบไก่ลำเลียนลำลำเลียนตนปนกันกินกล้วยบอนไปขึ้นมกเนี่ยสื่อต่างกับทางนี้นี่ง่วงตนตัวเลียนหมูเล่ากันเวียรสารมีหมูมือหลายหล่นล้วนเงี้ยวนั่นพันเดียวเตียวทองมูแถวเตียวหนองผู้กายใหม่ห่มผา ลงแล้ว <laughs> มาแล้วจากว่าจาก10 ปี20 ปีแล้วเนาะก็หลงตัว เนื้อทองอายอยากจองเป็นคู่ พอเห็นชมตรูดอกฟ้าผู้ไทย เท่าอุดรควงบางอ่อนได้ไหมกันที่ว่านุ่มก็จะกลายว่า
<laughs> ว่าโลดนุ่มก็ได้
เพราะ หนุ่มอุดรควงบางอ่อนได้ไหมหรือดอกฟ้าผู้ไทยไม่สนใจพี่ชาย วาลิศพลนาก็น่าอยู่อยากเดินเคียงคู่พอคิดดูแล้วอาย เพราะว่าคงไม่มีข้อหมายเพราะดอกฟ้าผู้ไทยนั้นใช้ไหลเหลือเกิน ยามเดินดุจหงทรงเด่นพี่จักขอเป็นถ้าใช้น้องคลาน ถ้อยคำสำเนียงแววหวานพอได้เคียงน้องคลานขอสาบานว่ารักจริง เห็นเธอนิ่ง ซ้อมดูบ่ได้ห่างมองบ่จางจิตใจผู้ใจเจ้าสร้างงาม ลงอาบน้ำ ทั้งเขื่อนลำพูนอยากเดินพูนความรัก
ขอบคุณนะคะขอบคุณจ้าสวัสดีจ้
ต่อนางวางเบา โตชายเศร้า
สวัสดีนะคะทักทายค่ะสวัสดีจ้า
บ่สมนางผิวปอง สาวผู้ไทยพี่จ้อง มองเจ้าแต่นาน
เขามาฟังลำเด้อค่ะเด้อพี่น้อง
อยู่รอบ้าน
หมอลำบ่ได้จ้าง
สั่งมิ่งตันเลียน
<laughs>
เพราะปันเขียนลงมาแต่สวรรค์แต่งปัน
ขอบคุณนะคะขอบคุณสติกเกอร์หัวใจกอดๆสวยๆนะคะขอบคุณมากค่ะ
หันมาพี่ คำแหวอุ้มไปบ้านหนองปู่อือนาไหนพี่เคยไปเบิ่งแล้วเพราะปันแก้วขาแพง ใจบ่แรงหายเหือดลอยลอยคอยลงมาว่าลิดไอ้คิดน้ำความเบา คำไม่เบาคำหวานบ้านคำบิดเขตอำเภอวาลี บ้านตาดผู้วง บ้านตาเนิงตาลโกนพี่กะลงอยากสัมพันธ์เชื่อมโยงกับอนงตลอดไป งูมาไกลผู้เสียอยากมาอยู่แถวดงสีชมพูตาดพ้นไปไปน้องอยากจองเจ้าเหตุแฟน บ้านสังแปน
อายุ
อยู่ดีแมง อยู่ดีมีแฮงเด้อจ้า คุณตาคุณยาย
จ้า ขอบคุณนะคะ
สาวสกลผู้ไทยไฟนางคงเกิด เธอสูงสันผิวพรรณผุดพองคันแม่นจองว่าสู้ย่านคนหมู่บ่ฟัง หนุ่มอุดร
กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายในเด้อค่ะเด้อ
ย่านหัวอดแตกมัง อยากเคียงคู่ผู้ไทย
ขอบคุณมากๆค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
สุดอะไรหวนถึง ปี กะหนึ่งแต่น้ำนอง ก่อนซุมนี้เคยเอาไปอัดเทปคาสเซ็ต แต่ว่าบุญวาสนาบ่ถึง บ่ดังครับ ย้อนลูกบ่รอพ่อบ่รวย
<laughs>
อัดพร้อมกันแล้วครับสิริพร ไปซ้อมอยู่นำกันพร้อม สิริพรเล่าผู้งามเนาะ เขากล่าวเล่าไปออดหลอด บันทึกแผ่นเสียง เจ้าของก็ได้อัดเทปคาสเซ็ตแล้วบ่ได้บันทึกแผ่นกี่ครั้งคือเพิ่นล่ะ ไปเทิงไปติดทหารตัว อัดแล้วติดทหาร ครับ มื้ออื่น โก ติกเลขว่าซั่นเหรอ อยากฟังเลขบ่
มื้ออื่นเลขออก
รางวัลที่หนึ่ง ได้จ้าว่าซั่น เอา
เก้า
อย่าลืมเลขเก้าเด้อ เกี่ยวศูนย์ใจก็ได้หรือเกี่ยวหนึ่งเอาสองก็แล้วแต่ใจ แต่มีเก้าแน่นอน อันนี้บ่แม่นบอกเลขเด้อ บอกแนวทางซื่อๆครับเก้า ศูนย์เฮ็ดจังได๋ เก้า
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณจ้า
สี่ก็ได้ เก้าสองก็ได้ แนวทาง เชิญครับ สากบทก่อนสอนสี คติธรรมนำแน่ แปลเป็นบทหยาบซอย ละครย่อยยอดนิทาน เสียงฝนได้นอ
อืม
อุตปาปัญญานยาน กลัวบาปะปัง ทุกขังอนิจจังอนัตตา วัฏสังขารา
ขอบคุณจ้า ขอบคุณนะคะ
โลกโก นวนเกี่ยว
สติ๊กเกอร์
สังขารเที่ยวบ่คงที่ แปรปรวนตั้งบ่เที่ยง เอียงข้างนั้นข้างนี้ แล้วมีฮ้อนกะปองหนาว มิฉะนั้นผู้พี่น้อง ถ้ากองอยู่ในศีล กินทานนำภาวนา ปรารถนา สุขแลงเศร้า บ่ได้ยินแล้ว ฝนแฮงอีกแล้ว ได้จักคนแล้วข้างบน
สามคน
สามคนตอนนี้
ติดตาม 25 คน
ลง ขึ้นก็ลงอยู่เด้
ฝนตกแฮงบ่พี่น้อง ฝนตกแฮงบ่
ครับ ลงแล้วครับ อันนี้ฝนแฮงบ่ได้ยินดอกครับ
ได้ยินแต่เสียงฝนล่ะ
ครับ
แต่เสียงฝน
ลงแล้ว
ฝนตก ฝนตกแฮงแฮง สวัสดีจ้า ขอบคุณนะคะเด้อพี่น้องทุกคนทุกคนนะคะ ฝนตกแฮง บ๊ายบาย
ย่านฟ้า